ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องวาซาจ้า หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ วันนี้ทำอ่อมหน่อไม้อยากทานมากๆเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยว เติมน้ำปลาร้าไปก่อนนะคะน้ำปลาร้าต้มสุกจ้ะ หน่อไม้เราเคี่ยวไว้แล้ว เราก็จะใส่ข้าวคั่วไปค่ะ จะไม่ชอบน้ำข้นมากนะคะจะชอบใสๆออกนะออกทั้งใสหน่อยๆจ้ะ แซ่บมาก ผงนัว วันนี้เน้นผักนะคะเพื่อนๆ ใส่ผักเลยค่ะ วันนี้เพื่อสุขภาพทานผักเน้นผัก เน้นผักอย่างเดียวค่ะเพื่อนๆ มีบวบฝรั่งผักชีลาว มีเห็ด มีชะอม มีพริก ใส่เป็นลูกโดดนะคะเพื่อนๆ วันนี้ทำแบบเป็นลูกโดดค่ะ อยากทานมากๆ เดี๋ยวมาชิมเบิ้งอีกสักหน่อย แซ่บมาก เดี๋ยวเราจะรอให้ผักเขาสุกก่อนนะคะ จากนั้นเดี๋ยวก็มาดูกันเลยค่ะ ว่าเป็นยังไงจ้า ค่ะเพื่อนๆ หลังจากผักสุกแล้วเราก็ปิดไฟได้เลยจ้า เดี๋ยวมาดูอีกทีค่ะว่าเป็นยังไงจ้า ค่ะเพื่อนๆ แกงอ่อมของเราก็เสร็จแล้วนะคะ อ่อมหน่อไม้จ้า มาทานด้วยกันจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ